ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Road to Championship วันนี้เรามาพบกับ seed ที่ 2 Buriram United Esports ปราสาทสายฟ้าแชมป์เก่า 2 สมัย ที่นำโดยกัปตันมากประสบการณ์อย่าง First One สร้างผลงานเอาไว้มากมาย ด้วยสถิติไร้พ่ายในรอบ Regular Season ของ Pro League 2020 Summer และยังเป็นแชมเปี้ยนของ RoV Pro League 2 สมัยซ้อนเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ กับสไตล์การเล่นของทีมที่เน้นวิธีการเล่นแบบเป็นระบบ พื้นฐานแน่น มาตรฐานสูง พร้อมทั้งความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนที่พร้อมจะสร้างจังหวะเด็ดขาดให้กับทีมเมื่อได้โอกาส แต่แน่นอนว่าแม้การได้แชมป์นั้นจะยากแล้ว การรักษาแชมป์นั้นกลับยากยิ่งกว่า ในฤดูกาลนี้ผลการแข่งขันของพวกเขาโดยเฉพาะช่วงต้นถึงกลางซีซั่นไม่สามารถคงสถิติไร้พ่ายได้เหมือนเดิม
ตีว่าแล้วเรียบร้อยครับ เป็นชัยชนะของทางด้านของ King of Gamer ครับ เอาชนะแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปได้3-1 ฮะ
แม้จะมีการพยายามปรับ line-up ลองเปลี่ยนผู้เล่นหรือตำแหน่งกันอยู่เรื่อยๆ แต่จุดลงตัวนั้นกลับยังไม่ชัดเจน จนกลับมายึดชุดเดิมที่ได้แชมป์งัดฟอร์มเก่งคืนมาได้ จบที่แต้มเท่ากับ Talon Esport แต่ด้วยจำนวนเกมที่แพ้มากกว่าทำให้เป็นครั้งแรกที่ Buriram United Esports จบรอบเก็บคะแนนโดยไม่ได้เป็นอันดับหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นผลการแข่งขันล่าสุดที่พวกเขาต้องโคจรมาประทะกัน พวกเขาสามารถเอาชนะทั้ง Talon Esport และ EVOS Esport ไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 เกมทำให้เห็นถึงความสูสีแต่ยังเหนือกว่าอยู่ครึ่งก้าว แต่นั่นจะเปลี่ยนเป็นชัยชนะในรอบแชมเปี้ยนชิพได้หรือเปล่า ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา และติดตามชมการแข่งขัน RoV Pro League 2020 Winter รอบแชมเปี้ยนชิพกันได้ในวันที่ 10-11 ตุลาคมนี้ ที่ช่อง Garena RoV Thailand แล้วไปเจอกันในเกมครับ